สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับวันนี้ลุงต๋อมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการทำตู้ฟักไข่ และการให้แม่ไก่ฟักเองตามธรรมชาติครับเรื่องของข้อดีข้อเสียเนาะ เผื่อเอาไปพิจารณาเพื่อนๆอยากจะทำตู้ฟักไข่ว่าเอ๊ะทำดีไหมหรือว่าให้แม่ไก่ฟักเองตามธรรมชาตินะครับ ก็ลุงต๋อมทำตู้ฟักไข่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็พอที่จะมีประสบการณ์บ้าง <laughs> เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันแล้วกันครับ สำหรับการฟักโดยธรรมชาติเนี่ยมันมีข้อดีเลยอย่างหนึ่งข้อเด่นเลยที่แบบหลักๆเลยก็คือ ไม่ต้องลงทุน ซื้อ อุปกรณ์อะไรนะครับ ข้อสองไม่ต้องเสียค่าไฟครับ <laughs> ง่ายๆเลยก็ ที่ที่ทำเนี่ยลุงต๋อมทำตู้ฟักเนี่ยมันก็ต้องซื้ออุปกรณ์เนาะสั่งจาก Lazada บ้างทางสั่งจาก Shopee บ้างก็บางอันก็ได้บางอันก็เสียอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องลงทุนนะครับแล้วก็ค่าไฟเนี่ยมีแน่ๆเดือนหนึ่งสองร้อย บาทหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทที่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็เนื่องจากว่าเราใช้ ขดลวดความร้อนหรือหลอดไฟให้ความร้อนแล้วก็ทำเครื่องผลิตหมอกอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ไฟเนาะมอเตอร์กับไข่อย่างเงี้ยมันก็ต้องกินไฟเพิ่มนะครับ ทีนี้ เมื่อเมื่อเมื่อมีข้อดีแล้วก็คือไม่ต้องลงทุนเพิ่มแค่ทำรังให้เขาเท่านั้นเองนะครับให้ลูกไก่ฟักให้แม่ไก่ฟักเองอ่า อันนั้นก็คือข้อดีนะครับแม่ไก่อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือถ้าแม่ไก่ฟักเองตามธรรมชาติเนี่ยที่ลุงต๋อมเห็นเลยก็คือแม่ไก่เลี้ยงลูกกกลูกได้ดีกว่า ได้ดีกว่าลุงต๋อม <laughs> เพราะอะไรนะครับก็คือเขาจะดูแลลูกให้ความอบอุ่นลูกเนี่ยได้ได้พอดีแล้วลูกจะไม่ค่อยป่วยนะครับจะไม่ป่วยจะไม่เจอหวัดหน้าบวมจะไม่เจอ นิวคาสเซิล อาจจะเป็นเพราะว่าตัวตัวปีกแม่ที่เขาโอบลูกไว้เนี่ยยุงไม่สามารถเข้าไปกัดได้ไม่มีพาหะนำโรค นะครับแล้วก็ความอบอุ่นที่มันพอดีจากแม่ไก่เนี่ยลูกไก่ก็ไม่ป่วยนะครับแต่ถ้าลุงต๋อมเอามาอนุบาลเองเนี่ยอันเนี้ยมันต้อง ดูแลอย่างดีประคบประหงมสักสองเดือนถึงจะปล่อยลงดินได้นะครับมันถึงจะปลอดภัยปลอดโรค ส่วนข้อเสียเนี่ยมีอะไรไหมถ้าปล่อยให้แม่ไก่ฟักเองตามธรรมชาติที่ลุงต๋อมปล่อยไปเนี่ยช่วงนี้ลุงต๋อมปล่อยนะครับก็คือทำรังไว้ให้เขาไข่แล้วแม่ไก่ก็ฟักเอง ข้อเสียเลยก็คือ แม่ไก่มีนิสัยการออกไข่ที่แบบไม่เป็นที่เป็นทางไม่เป็นที่เป็นทางยังไงนะครับก็คือมีรังไข่เนี่ยลุงต๋อมทำไว้เป็นตับๆเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบรังนั่นแหละแต่ว่าชอบมาไข่อยู่ที่รังเบอร์หนึ่ง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะบรรยากาศแสงที่มันพอดีหรือเปล่าอากาศที่มันชิลๆพอดีหรือเปล่านะครับแม่ไก่จะชอบมาฟัก มาออกไข่ที่รังเดียวกันแม่ไก่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม มาลุมไข่อยู่ที่รังเดียวแล้วก็มาเหยียบไข่ มาเหยียบไข่แตกมาฟักฟักพอมันออกเป็นตัวไม่พร้อมกันใช่ไหมครับเขาก็ทิ้งรังไปเลยพอเห็นลูกตัวสองตัวออกมาแล้วกระโดดออกจากรังปั๊บ อีกตัวอื่นไม่ฟักครับ มาแย่งกกลูกหนึ่งตัวสองตัวที่ได้ออกมาเนี่ยแม่ไก่สามตัวเนี่ยมา มาเลี้ยงลูก <laughs> อยากเลี้ยงลูกแล้วก็ทิ้งไข่ในรังไปเลยนะครับไข่แบบ สิบยี่สิบ ฟองเนี่ยไม่สนใจแต่จะมาเลี้ยงลูกหนึ่งตัวสองตัวที่เขาฟักได้ เนี่ยก็โอ้ยปวดหัวครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นข้อเสียก็คือแม่ไก่ พันไข่ของลุงต๋อมเลี้ยงไว้เนี่ยไม่ฟักไข่ก็คือบางสายพันธุ์เนี่ยเขาไม่ฟักไข่นะครับ Rhode Island Red บ้างไฮบริดบ้างที่เราเลี้ยงมาเนี่ยเขาไม่ชอบฟักไข่เขาไม่อยากจะ อยู่ในรังนานๆนะครับ ไข่ปุ๊บเขาทิ้งเลยครับออกไปเลยฉะนั้นมันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งว่าบางสายพันธุ์ไม่ฟักไข่เองนะครับมันถึงต้องมีตู้ฟักไข่ แล้วก็การที่แม่ไก่แย่งไข่ แย่งวางไข่ในรังของคนอื่นเนี่ยอันนี้เจอปัญหาแน่ๆนะครับที่ลุงต๋อมเจอรังหนึ่งรังสอง บางทีสลับรังกันนะครับไข่เสร็จฉันฉันไข่แค่รังที่ หนึ่งเอ้ยวันต่อมาฉันอยากไข่รังที่สองเงี้ยเขาก็สลับไปนะครับเจอปัญหาเหมือนกันแล้วแม่ไก่ก็ตีกันเองแย่งไข่แย่งแย่งการฟักนะครับทำให้ไข่เสียหาย ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือลูกไก่ที่ออกมาเนี่ยไม่พร้อมกันไม่พร้อมกันแล้วจัดการยากก็คือ ตัวที่หนึ่งออกไข่วันนี้อีก สองสาม วันแม่ไข่ตัวที่สองออกไข่อีกนะครับเวลาลูกออกมามันก็จะห่างกัน สี่ห้า วันเราไม่สามารถที่จะจัดการให้ให้พร้อมกันได้ทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำอาหารยาวัคซีนป้องกันโรคอย่างเงี้ยนะครับออกมาเป็นชุดๆพอหลายตัวหน่อยวุ่นวายนะครับก็ ห่างๆกันอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งออกมาอาทิตย์ที่สองออกมาเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องให้วัคซีนเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต้องสิ้นเปลืองวัคซีนเรื่อยๆนะครับแทนที่ว่าวัคซีนหนึ่งหลอดเราจะให้ได้เป็นร้อยตัวอย่างเงี้ยมันก็แบบวัคซีนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหลอดลงทุนเท่าๆกันเนี่ยซื้อมาห้าสิบบาทก็ให้ได้แค่แม่ไก่ตัวเดียวอาจจะได้ลูกไก่ สี่ห้า ตัวนะครับไม่ได้เป็นร้อยเนาะก็สิ้นเปลืองไปนะครับ แล้วแม่ไก่ฟักเองเนี่ยใช้เวลารอบนานนะครับก็คือหนึ่งตัวฟักออกมาอาจแม่ไก่หนึ่งตัวฟักออกมาอาจจะได้ลูกสัก สี่ห้า ตัวหกตัวแปดตัวเก้าตัวสิบตัวแล้วแต่บางตัวก็ได้ลูกเยอะ แต่เขาจะใช้เวลาเลี้ยงลูก เป็นสองเดือน สองเดือนจนลูกโตลูกแบบปีกกล้าขาแข็งออกจากแม่ไปได้หนีหากินเองเนี่ยแม่ถึงจะทิ้งลูกแล้วไป ผสมพันธุ์ไปทับกับตัวพ่อแล้วก็ผลิตไข่มาใหม่อีกรอบหนึ่งใช้เวลานานนะครับก็ในรอบปีหนึ่งเนี่ยเราเราอาจจะผลิตลูกได้ช้านะครับอันนี้เจอกับตัวเองเลยเพราะว่าลุงต๋อมหลังๆเนี่ยลองให้เขาฟักเองดูบ้างนะครับเสียหายแล้วก็ใช้เวลานานนะครับ รอบรอบการผลิตลูกไก่เนี่ยช้าลงว่างั้นเถอะ ทีนี้อีกข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าให้แม่ไก่ฟักเองเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปล้วงไข่ออกมาส่อง <laughs> เราไม่สามารถเข้าไปล้วงไข่ไก่ออกมาส่องว่าไอเนี่ยมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อเราก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละมันก็จะเน่านะครับเน่าอยู่กับรังไข่นั่นแหละแล้วถ้าแม่ไก่ไปเหยียบเนาะก็จะเหม็นทั้งทั้งทั้งฟาร์มอ่ะเหม็นทั้งเล้าเลยนะครับไข่ไก่เน่านี่แบบแก๊สไข่เน่านี่เออใครได้ ใครได้สัมผัสนี่แบบติดมือไปทั้งวันนะครับ มันก็จะสูญเสียไปส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราทำตู้ฟักเนี่ยเราเราเอามาส่องได้ส่องไข่ถ้ามีเชื้อก็ปล่อยให้ตู้ฟักทำงานต่อถ้าไม่มีเชื้อก็เอามากินนะครับเอามาทำกินได้ ทีนี้ เรื่องของการทำตู้ฟักไข่เนาะ เล่าให้ฟังกันแล้วกันว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับ ข้อดีเลย คือมันแก้ปัญหา แม่ไก่วางไข่ไม่เป็นที่ปัญหาที่ลุงต๋อมเจอเนี่ยนะครับเขาจะไข่รังที่หนึ่งอย่างเดียวหรือรังที่สองอย่างเดียวไม่สนใจครับคือวันนี้คุณไข่นะครับ สี่ห้า วันหรือเจ็ดวันลุงต๋อมก็มาเก็บไปแล้วเอาเข้าตู้ฟักเป็นชุดนะครับก็คือเอาเข้าทีละชุดทีละชุดได้เนาะก็ มีเป็นสิบ สิบแม่คุณอยากจะมาไข่ที่หนึ่งลังหรือสองลังก็แล้วแต่เราเก็บเข้าตู้ฟักเป็นชุดๆมันก็จะจัดการง่ายแก้ปัญหาเรื่องของแม่ไก่มาไข่ทับกันที่ลังลังเดิมได้นะครับ แก้ปัญหาเรื่องของบางสายพันธุ์ไม่ฟักนะครับอย่างเช่นไก่ไข่ที่ลุงต๋อมเลี้ยงเนี่ยเขาไม่ฟักไข่เองนะครับไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดหรือไฮบริดอย่างเงี้ยไม่ฟักไข่เองเราก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้เอาให้ตู้ฟักไข่เขาฟักให้นะครับขอแค่แม่ไก่ได้รับการผสมพันธุ์ เราก็เอาเข้าตู้ฟักมันก็ได้ลูกไก่เท่านั้นเองนะครับง่ายๆเลย การจัดการก็จะง่ายขึ้นในเรื่องของฟาร์มนะครับก็คือเราเอาเข้าตู้ฟักเป็นชุดเราได้ลูกไก่ออกมาเป็นชุดฉะนั้นเวลาเราได้มาพร้อมๆกันเนี่ยเราก็ทำตู้อนุบาลเนี่ยเป็นชุดๆไปเลยนะครับแล้วการให้วัคซีนให้ยาให้วิตามินเนี่ยมันก็ง่ายเพราะว่าเราทำทีละชุดอย่างเช่นชุดหนึ่งได้มาเป็น ร้อยตัวอย่างเงี้ยเราซื้อวัคซีนแค่ชุดเดียวนะครับดูแลได้หมดวิตามินแค่ซองเดียวดูแลได้หมดนะครับจัดการก็ง่ายขึ้นลดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับ ข้อดีข้อต่อไปก็คือลดปัญหาเรื่องไข่เน่าไข่ไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับไข่ลมนี่แหละเพราะว่าเวลาเอาเข้าตู้ฟักนะครับ สักเจ็ดวัน เราเอามาส่องดูอีกทีนึงเอาไข่มาส่องดูถ้าไม่มีการเดินเชื้อนะครับไม่มีการเจริญเติบโตของตัวนิวเคลียสไม่มีลูกว่างั้นเถอะเราก็เอาออกมา เราเอาออกมาประกอบอาหารได้เอามาต้มเอามาทอดเอามาตุ๋นได้นะครับทำเป็นเมนูอาหารได้นะครับไข่ก็จะไม่เสียลดอัตราการไข่เสียไข่เน่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งก็คือ แม่ไก่ออกไข่เร็วขึ้นเป็นข้อดีเลยนะครับเพราะว่าพอเขาออกไข่ครบสมมติว่าเขาวางไข่ได้สักสิบสองฟองหนึ่งโหลแล้วเขาก็ออกไป กินอาหารไปเที่ยวไปใช้ชีวิตแบบชิลๆไม่ต้องมาฟักไข่แล้วไม่ต้องมาอยู่ร้อนๆในรังไข่นะครับเขาก็จะไปผสมพันธุ์ได้ใหม่นะครับเจอตัวผู้ปุ๊บตัวผู้ผสมปั๊บ ก็วางไข่ให้เราอีกรอบนึงนะครับเร็วขึ้นเร็วขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ต้องรอสองเดือนสามเดือนนะครับอาจแค่จะอาจจะสัก ฟื้นฟูสุขภาพหน่อยสักเดือนเดียวอย่างเงี้ยออกไข่ได้อีกนะครับผลิตลูกให้เราได้เร็วขึ้นนะครับ การมีตู้ฟักไข่เนี่ยนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะผลิตลูกไก่เยอะๆแล้วเอาลูกไก่ไปขายหรือขุนไก่ขายนะครับอันนี้เหมาะมากนะครับเหมาะสำหรับการผลิตเชิงพาณิชย์นะครับการเกษตรที่แบบอยากจะสร้างรายได้นะครับทำตู้ฟักไข่เนี่ยดีที่สุดเลยอ่าแล้วมันก็จะลดการสูญเสียของ ไข่ได้ด้วยเนาะเราเจอว่าไข่ไม่มีเชื้อเราก็เอาออกมากินเอาออกมาออกมาทำกินทำเมนูอาหารได้นะครับอืมไข่ก็จะไม่ไม่เสียเปล่าว่างั้นเถอะนะครับไม่ต้องให้รอให้ไข่เน่านะครับ เรื่องของต้นทุนอย่างหนึ่งลุงต๋อมว่าถ้าทำตู้ฟักไข่เนี่ยมันจะ ลดเรื่องของวัคซีนเรื่องของยาไปได้นะครับการที่จะเข้าไป ให้ให้วัคซีนเนี่ยมันก็จะลดลงสมมุติว่าวัคซีนหนึ่งชุดนะครับนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบอย่างเงี้ย หนึ่งแอมป์เนี่ยนะครับลุงต๋อมซื้อมาห้าสิบบาทมันใช้กับลูกไก่ได้ร้อยตัว มันก็คุ้มใช่ไหมครับต้นทุนต่อตัวเนี่ยมันก็จะลดลง แล้วถ้าเราให้แม่ไก่ฟักเองเนี่ยนะครับหนึ่งตัวอาจจะได้ลูกมาแค่สิบตัว หรือได้มา สี่ห้า ตัวเขาก็โดดรังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อวัคซีนหนึ่งชุดเหมือนกันก็คือห้าสิบบาทเหมือนกันแต่ถ้าแม่ไก่ฟักเนี่ยเราจะได้แค่ลูกไก่แค่ สี่ห้า ตัวต่อวัคซีน หนึ่งแอมป์หนึ่งชุด ฉะนั้นการที่มีตู้ฟักไข่เนี่ยมันก็จะเราจะได้ลูกไก่มาเป็นชุดการจัดการวัคซีนก็จะง่ายคุ้มค่านะครับลดต้นทุนเรื่องของวัคซีนเรื่องของยานะครับเรื่องของ การดูแลเรื่องของอาหารด้วยเพราะว่าเวลาเราซื้ออาหารมาเป็นชุดๆอาหารชุดรุ่นเล็กนะครับไก่เล็กไก่รุ่นไก่ใหญ่ไก่พร้อมไข่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นชุดเป็นสูตรไปเราซื้อทีเดียวนะครับก็จะง่ายดูแลง่ายมันมีข้อเสียไหมนะครับการมีตู้ฟักไข่เนี่ยมีข้อเสียไหมก็มีเหมือนกันนะครับข้อเสียที่เจอเลยก็คือค่าไฟ <laughs> ค่าไฟเนี่ยเพิ่มแน่นอนนะครับยิ่งช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยตู้ฟักไข่ต้องทำอุณหภูมิความร้อนขึ้นมาเยอะๆนะครับค่าไฟก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยปกติเนี่ยไม่มีไม่มีตู้ฟักไข่อาจจะอยู่ระดับนี้อย่างเงี้ยพอมีตู้ฟักไข่ถ้าตู้ใหญ่หน่อยก็อาจจะเสียสักสามร้อยบาทต่อเดือนถ้าตู้เล็กก็อาจจะหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทแล้วแต่ขนาดของตู้นะครับแล้วก็แล้วแต่ช่วงฤดูด้วยฤดูหนาวตู้ก็ต้องทำความร้อนเยอะก็ใช้ไฟเยอะนะครับค่าไฟก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ บางพื้นที่ไม่เหมาะยังไงบางพื้นที่อย่างเช่นฟาร์มที่อยู่หัวไร่ปลายนาเนี่ยไม่เหมาะที่จะทำตู้ฟักไข่แน่ๆนะครับเพราะว่าหนึ่งละไม่มีไฟเนาะแล้วก็ถ้าบางพื้นที่ห่างไกลการไฟฟ้าอย่างเงี้ยถ้าไฟดับบ่อยๆอ่ะไม่เหมาะนะครับ พายุฝนมาอย่างเงี้ยพอไฟดับปุ๊บ หนึ่งวันหรือหนึ่งคืนเนี่ยไข่ก็จะเย็นแล้วนะครับทำให้ไข่เราเสียได้เชื้อที่ที่กำลังเดินดีๆอยู่ก็จะตายได้ก็ไม่เหมาะนะครับสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลฟาร์มที่อยู่ห่างไกลไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟดับบ่อยๆนะครับเจอพายุฝนหน่อยไฟดับอย่างเงี้ยไม่เหมาะนะครับก็ประมาณนี้แหละเรื่องของข้อดีข้อเสียลุงต๋อมก็มาแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับว่าจะทำดีไหมทำตู้ฟักไข่ดีหรือเปล่าเนาะ อ่า วันนี้นะครับลุงต๋อมคงต้องลาไปแล้วขอบคุณทุกๆการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับอย่างน้อย พิมพ์เข้ามาบอกว่าดูอยู่นะครับเออมีประโยชน์อยู่นะครับอะไรเงี้ยได้เอาไปใช้ในการทำตู้ฟักไข่อยู่นะอะไรเงี้ยบอกเข้ามานะครับหรือว่ามีข้อมูลอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างนะครับลุงต๋อมจะดีใจมากๆเลยขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะครับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับลาไปแล้วสวัสดีครับ